สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์อิงลิชคอทเทจนะครับ มีพื้นที่สักหนึ่งร้อยตารางวานะครับ แล้วก็ต้องการบ้านชั้นครึ่งนะฮะ ต้องการสักสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ พี่เอกคิดว่าบ้านหลังนี้คงจะตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปรับฟังกัน ตัวบ้านนะครับพี่เอกอยากให้เป็นสไตล์แบบบ้านชั้นครึ่งเพราะว่าทางท่านเจ้าของบ้านก็ดูแล้วว่าการที่เรายกพื้นที่มาเป็นบ้านชั้นครึ่งเนี่ยแล้วก็ให้พื้นที่ที่เป็นห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยมันอยู่ชั้นบนเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวในกรณีที่เรามีแขกเนาะแล้วก็อยากจะได้เทควิวที่มันกว้างๆขึ้นนะครับเวลาที่อยู่ในห้องนอนเราได้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มที่อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าภาพรวมของบ้านหลังนี้เป็นยังไง นะครับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ ขนาดที่ดินกว้างสักสิบแปดเมตร ลึกยี่สิบเอ็ดเมตรก็คืออยู่ในพื้นที่ประมาณสักเก้าสิบห้าตารางวานะครับใครมีพื้นที่ประมาณนี้สามารถจะลงบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดพิเศษนิดนึงก็คือตรงด้านที่เป็นด้านหลังแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านนะครับทางเจ้าของบ้านอยากจะให้บ้านหลังนี้เนี่ยเทควิวที่เป็นด้านทิศเหนือที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเต็มที่เลยนั้นพี่เอกก็เลยต้องคิดแล้วว่าโอเคถ้างั้นเราอาจจะต้องจอดรถนะครับพี่เอกทำพื้นที่จอดรถไว้สอง สองคันนะครับแล้วก็ยกบ้านสักหนึ่งเมตรนะครับแล้วเวลาจอดรถเสร็จปุ๊บเดินเข้านะครับเป็นพื้นที่เป็นประตูเล็กๆเดินเข้ามาปุ๊บพี่เอกต้องการให้พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นมุมมองที่เป็นระเบียงด้านทิศเหนือคือด้านที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพอเวลาเราขึ้นมาปุ๊บเราเปิดเข้ามาปั้งนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นพื้นที่เป็นห้องครัวห้องทำอาหารก็คือพื้นที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับเราจะเห็นห้องทานข้าวที่เป็นพื้นที่โล่งๆ นะครับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มองไป ถัดไปก็เป็นระเบียงด้านหลังที่เป็นระเบียงด้านด้านทิศเหนือเรามานั่งได้ทั้งวันเลยเพราะอยู่ทิศเหนือแล้วก็เทควิวนะครับมองเห็นวิวมุมมองแม่น้ำเจ้าพระยานี้ได้อย่างเต็มที่เลย ถัดมาด้านหลังเนี่ยอยากจะให้วางห้องที่เป็นห้องนอนสักหนึ่งห้องนอนนะครับเอาไว้สำหรับห้องนอนแขกนะครับก็คือบริเวณนี้ที่ถัดมาจาก ห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นโซน พื้นที่ใช้ร่วมกันเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่เป็นสามารถจะแชร์ร่วมกันได้ใครเป็นแขกก็ใช้ห้องนี้ได้ใครนอนห้องนี้ก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ฉะนั้นภาพรวมของบ้านหลังนี้เนี่ยคือประมาณนี้เลยทีนี้พี่เอกแถมนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่าเรายกบ้านขึ้นมาหนึ่งเมตรเนี่ยตรงที่จอดรถเนี่ยส่วนมากบ้านประมาณนี้นะครับจะขาดคือห้องเก็บของซึ่ง มันมันพื้นที่ก็ไม่เยอะเนาะแล้วไม่มีพื้นที่สำหรับเก็บของเล็กน้อยฉะนั้นตรงที่จอดรถเนี่ยพี่เอกทำห้องเก็บของไว้เพราะว่าบ้านเรายกละหนึ่งเมตรละแล้วตรงหนึ่งเมตรเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่ใต้บันไดด้วยฉะนั้นความสูงของห้องเก็บของเนี่ยจึงค่อนข้างจะพอสมควรเลยฉะนั้นบางที่นะครับบางหลังห้องเก็บของเนี่ยเป็นห้องใต้บันไดก็จริงแต่มันมีพื้นที่เฮดรูมไม่พอคือความสูงของข้างบนเนี่ยไม่พอเพราะมันอยู่ใต้บันไดแต่ทีนี้พี่เอกเลือกที่จะเอาห้องเก็บของเนี่ยเปิดจากข้างนอกบ้านได้ฉะนั้น ตรงพื้นที่ตรงนี้มันจากข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่พอสมควรนะครับมันสามารถจะวางของได้แบบเยอะแยะเลยนะครับก็อันนี้ทำให้บ้านหลังนี้มันใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับถัดมาเข้ามาในบ้านนะครับเราจะขึ้นไปชั้นสองเนี่ยพื้นที่ตรงหน้าห้องเก็บของเนี่ยก็เป็นบันได ขึ้นไปชั้นสองได้เลยโซนชั้นสองไม่มีพื้นที่อื่นเลยนะครับนอกจากที่จะเป็นห้องนอนของทางเจ้าของบ้านเท่านั้นเพราะว่าพี่เอกต้องการจะให้มันมีความเป็นส่วนตัวสูงๆนะครับทีนี้พอเราขึ้นมาชั้นสองเนี่ยก็สิ่งที่มีอำนวยความสะดวกคือมีแค่ห้องน้ำกับห้องนอนใหญ่ๆสักห้องหนึ่งนะครับแล้วห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ทางด้านทิศใต้พอดีนะครับก็ทำให้เขาได้รับแดดใต้นะครับแล้วก็มีการระบายอากาศที่ดีเพราะมีพื้นที่ติดด้านนอกสองด้านนะครับแล้วก็ในส่วนห้องนอนก็เหมือนกันนะครับเราเทควิวทางด้านทิศเหนือเลยฉะนั้นห้องนอนของบ้านสไตล์อังกฤษเนี่ย มันจะไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ได้วิวที่เป็นวิวดีมากๆเพราะว่า take view ทางด้านทางทิศใต้ที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์ English Cottage แล้วก็สักสองห้องนะพี่คิดว่าบ้านหลังนี้ลงตัวมากๆสำหรับหลายๆท่าน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่เอกวางแนวคิดในเรื่องของสไตล์แล้วก็โครงสร้างไว้ยังไง ในเรื่องของโครงสร้างของบ้านนะครับพี่เอกเลือกใช้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเพราะว่าตัวบ้านที่เขาอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาติดน้ำเนี่ยการดูแลมันค่อนข้างยากในอนาคตเราต้องนึกถึงระยะยาวอีกสักยี่สิบปีเนี่ยไม่ต้องมายุ่งอะไรเขาเลยถ้าระบบฐานรากคุณแข็งแรงแล้วระบบโครงสร้างคุณแข็งแรงเนี่ยบ้านนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยคือการแตกการร้าวจากผนังก็เกิดจากการทำงานนะครับสามารถจะซ่อมได้โดยที่ มันจะไม่เกิดปัญหาภายหลังมันอาจจะเกิดในช่วงแรกๆที่มีการ หดตัวของทางวัสดุก่ออะไรก็แล้วแต่การฉาบไม่ดีซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะแก้ได้ภายหลังเพราะว่ามีวัสดุที่เอามาซ่อมแซมตัวนี้หลายตัวมากๆนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็น English Cottage เนี่ยพี่เอกก็เน้นในเรื่องของทรงทรงหลังคานี่ก็เป็นทรงจั่วนะครับข้อดีของทรงจั่วคือมันสามารถจะยื่นชายคากันแดดกันฝนได้ดีใน ในบ้านเรานะครับแล้วก็แอบจะมีพวกลูกเล่นที่เป็น ลายฉลุเล็กๆนะครับติดตามเชิงชายเพื่อให้บ้านมันดูซอฟต์ลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนี้ทางท่านเจ้าของบ้านก็อ่ะโอเคชอบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นผนังประดับด้านนอกเนี่ยคือถ้าสไตล์ English Cottage เนี่ยมันจะมีงานไม้ทาสีเข้ามาแล้วก็เน้นสีที่เป็นสีอ่อนๆนะครับพี่เอกก็เลือกที่เป็นไม้เทียมนะครับแล้วก็ทาสีซะอาจจะเป็นตอนหลังนี้พี่เอกเน้นเป็นทาสีเขียวแล้วก็โทนสีขาวทั้งข้างนอกข้างในอาจจะสีเขียวคนละเขียวนะครับแล้วก็มีสีขาวแซมเพื่อให้บ้านมันดูไม่เขียวเลี่ยนจนเกินไปไม่งั้นมันจะดูแปลกๆนะครับก็แอบจะใช้ทั้งสองสีนี้ทำให้บ้านมันดูมีทั้งความเป็นมินิมอลนะครับความเป็น English Cottage เข้ามาผสมผสมกันทำให้บ้านเนี่ยมันดูเย็นๆตามสไตล์บ้านแบบริมน้ำสบายๆนะครับอันนี้คือภาพรวมที่พี่เอกใส่เข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับว่าแล้วมองมุมไหนเนี่ยบ้านหลังนี้มันก็จะดูแบบดูนิ่งๆดูไม่ทันสมัยแต่ก็ดูไม่เก่าดูได้อีกหลายปีเพราะมันเป็นสไตล์ที่เป็นสไตล์เฉพาะเฉพาะทางเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาสรุปในเรื่องของพื้นที่และราคากัน นะครับตัวพื้นที่บ้านหลังนี้นะครับสร้างเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรโดยประมาณนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ราคาค่าก่อสร้างที่พี่เอกให้ณปัจจุบันนะครับวันนี้ที่พี่เอกอัดคลิปก็คือวันวันที่สองมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่เอกตั้งราคาไว้ที่ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับในระยะยาวเนี่ย ใครที่ไม่เห็นคลิปนี้ในภายหลังนะราคามันอาจจะวิ่งขึ้นไปเพราะว่าค่าแรงแล้วก็ค่าวัสดุจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับพี่เอกจะทิ้งข้อข้อมูลของบ้านนะครับเอาไว้ใต้คลิปเสมอนะครับแล้วถึงเวลาพี่เอกจะมาอัปเดตข้อมูลให้ฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปพี่เอกไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม